อันนี้ก็จะเป็นทริปคนแบกเป้นะของพี่กันนะครับ ทริปนี้ก็จะเป็นทริปตาดนางนีนะครับ ตาดนางนีนี่ก็ วันแรกนะเราก็มาถึงหมู่บ้านหนองหลวงนะครับก็ประมาณสัก บ่ายสองนะครับบ่ายบ่ายโมงกว่าบ่ายสองนะ จากนั้นก็เตรียมของนะขึ้นรถ รถไถนะครับมีพ่วงข้างด้วยมีพ่วงพ่วงหลังด้วยนะ ก็วันนี้ เดินตัวเปล่านะประมาณสักสามชั่วโมงโดยประมาณนะ ไปที่แถวแถว กระต๊อบ ไร่กาแฟนะครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นค่อยไปตาดนางนีนะ อ่านี่ก็จะเป็นกลุ่มที่นั่งรถนะครับก็จะมีไม่เยอะนะครับประมาณสี่ห้าคน ส่วนกลุ่มเดินก็จะเดินอ้อมไปหลังบ้านนี่นะครับ เราเริ่มเดินประมาณ เกือบเกือบบ่ายสองครึ่งเนี่ย เดินได้มาประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับ ก็จะพ้นเขตหมู่บ้านนะตอนนี้ก็ จะเดินเข้าแนวป่า แนวสวนละ ก็ของเราวันนี้ก็เดิน ตามสวนกาแฟนี่คือของเราก็ ที่พักก็คือสวนกาแฟเหมือนกันใช่ไหมครับ ที่พักวันนี้ก็เป็นสวนกาแฟ ไม่มีหมู่บ้านละเอ๊ะมีหมู่บ้านอีกไหมครับไม่มี
มีบ้านหลังหนึ่ง
อ๋อมีบ้านหนึ่งหลัง อ๋อ
เขาไปนอน
ครับ
ทำไร่แฟ
ตลอดทางที่เราเดินก็จะเป็นทาง รถอีแต๊กเข้าถึงนะครับมอไซค์ก็ได้
วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน ยาว ตกแค่เป็นบางวันบางวัน
วันนี้ก็วันแรกยังไม่ได้ลุยมากนะ
ไม่นาน
แต่ก็เดินไกลอยู่
อันนี้ที่พวกพี่เป็นมาถึงตอนที่ที่หลิวโทรว่าถึงอ๋ออ๋ออ๋อคือคือปากเซแล้ว
เดินมาได้ครึ่งชั่วโมงนะเอ้ยไม่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ แล้วก็จะข้ามลำธารนะ ระวังด้วยนะครับ มันลื่นนะมันลื่นตะไคร่มันเยอะ ชึบ
เลยพี่หนุ่มเอาเลยเอาเลย
อ้อ
ไม่กลัว
ผมกลัวผมว่ายน้ำไม่เป็น อึบชึบชึบ ได้พี่ ระวังลื่นนะ
ได้ไหม ล่องไหนอ่ะ
เออ
มาล่องนี้เลยไปก็ได้ไง
ค่อยๆก้าวนะพี่นะ
ตกคน
หลังจากขึ้นจากน้ำนะครับ ข้ามลำธารมา ก็จะเดินขึ้นเขานะครับ แล้วก็จะมาโผล่ตรง ถนน เส้นเดิม นะครับ คือที่ตัดไปตัดมาเพราะว่าจะได้ล่นระยะทางการเดิน ถ้าเดินตามถนนมันจะไกลหน่อย แต่ถ้าใครหลงก็ หลักๆก็ยึด ถนนไว้เป็นหลักนะยังไงก็ถึง